ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนไอ้ตั้งแต่กันนั้นหมดเตอร์ไอ้เตรียมตัวละมานี่ครูหมาจอน อันเตอร์เป็นอะไรเด็กหญิงจุ่มเลียด จุ่มเลียดไหมยืน ยืนก่อนอ่ายืน stand up please อ่ายืนอ่า นี่นี่นี่น้องอะไรนี่นี่น้องอะไรเจอน้องอะไรคะ อ่าเจออะไรนะกุยไฟเอายืนอ่า อ่าวันนี้ครูสอนง่ายๆเดี๋ยวครูจะถามนะอ่าต่อไปได้นะคะ ตามเลยตามเลยอ่ะหนึ่งบวกหนึ่งนะครับตัวไหนคะ ใจนักเรียนตั้งใจฟังกันจังปกติอ่าเรือมแล้วเรือมไม่มาอย่างไม่ตัดเลขได้ดีเด็กพวกนี้ประจำเลยนี่ไม่ฟังไม่ฟัง <laughs> อ่ะครูถามก่อน นี่ ตัวตั้งอะไรจ้าอย่างเดียวนี่ตัวยืนเอามาออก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 มาก่อนน้องอะไรน้องอะไรฮะอ๋อได้ได้เดี๋ยวตั้งเวทีอ๋อโอเคนี่เธอเดี๋ยวครู จะให้บอกครูข้าวหน่อยเดียวเธอไม่สวัสดีคุณครูที่ใช่ไหมฮะไม่ไม่เอาบอกบอกก่อนนักกากะอ่าตรงนี้กันว่านักกากะโอเคอายุโอเคโอเคไหม
ไหน
เข้าใจไหมคะพอดีครูต้องการจะสื่อว่าเดี๋ยวเวลาเราสวัสดีครูเสร็จต้องมีต่อท้ายด้วยคำว่านะกากะโอเค อ่าไม่งั้นควรยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นอ่ายืนขึ้น
มึงเปลี่ยนบท
อ่ะเอาบอกเลยบอกนักเรียนทำความเคารพ
Are you ready? Are you ready? ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีเจ้า
มันไม่จ่ายครูบอกว่าต้องมีคำว่าหน้ากากะเอาไหม
อ๋อขอโทษค่ะ
อ่าเอาไหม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 เอาใหม่ค่ะนักเรียนเอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่เลยค่ะเอาหนึ่งสองสาม
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เจ้ เจ้โอเคคริสอ่ะแบบนี้ละกันครูขี้เกียจสอนแล้ววันนี้เดี๋ยวครูจะปล่อยเลยนะเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอโอเคนะบาย
หลังจากนั้นพี่ครูได้ออกจากห้องเรียนไป แล้วทันใดนั้นก็ได้มีชายแปลกหน้าอยู่สองคนนำวัตถุต้องสงสัยบางอย่างแห่เข้ามาวางไว้อยู่ข้างหลังห้อง เมื่อเด็กเห็นกล่องอะไรแปลกก็ด้วยความสงสัย